นะครับพี่น้องภาพบรรยากาศนะครับผม
เสียงฟ้าเป็นสัญญาณว่าหากเขาต้องจบ โอ้ ความสัวที่เขาได้ มา น้องสาวจะลุกเป็นไฟ พอดอกกายต้องตายชดใช้กับยอมรับทุกการ แต่จะจนความหลักฐานย้อนความมีแหง บ่แบงและปาฏิภาณ ว่ายังสัวได้ ใจต้องเมียใช่ไหม บ่ทาน ก็ย้อนน้องเอากระทั่งว่าเขาสะดือตรงกัน เกิดเหตุสำคัญ ลาลากันมาประเทศขอเสียงขอเสียงถึงเลขนะ สิลีเป็นได้จังได้เนาะแม่อ้อยสิลีเป็นทางใดเนาะกูตกก็เป็นแทนแท้จนมาแล้ว กูเอาเอาสิเฮ็ดจังได้บาบุญอยู่ก่อนหลายหาไม่ทะนอมี แก้โตปันตีตั้งแต่มา สิมาคนผิดเป็นคนสอน เหตุคนการบอกเรื่องของเรา จังไอ้น้องย้อนหัวมา ใจหัวก็พังกระโต มือจ้องทำหน้าสงสาร ทางมาสู่ทางเออไปความสำคัญบอกเลยว่าอายใจนอกไปว่าเอ็มซีน้องนี้ขอเสียง ถ้าไอ้เป็นสามีที่รอโอ้ถ้าไอ้แม่ เป็นผัวที่น้องคงเสียบ่พอพอจังชีดอกแต่รอเอาร้องคือยอดว่าอายเฮ็ดเตียงเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อาย
นี่ยังเนี่ย
ไอ้ตีห่างก็ดีไปได้กินสุราเมากินสบายเป็นแต่ละวันเป็นอายนั้นสิทนอยู่จังไหนยังไม่พอชีวิตได้เลยเนาะคนนี้ หัวมาหัวมาก็ดีแล้ว ถึงไอ้เลี้ยวแจ้งเสียงก็เสียงผิด หัวมาหัวมาก็ดีรู้ ชีวิตหัวว่ามันยากอีเลีย แต่น้องมันเที่ยวน้องมันมวนมันบ่ดี แต่เกิดมาพี่ไปเฮ็ดเอา มาขาทางนี้ไป เฮ็ดเอา มานั่งเถียงก็ได้โทษทางสีไม่แต่เดียว เอาเขาในบางข้าชน เอาเอาโตเขาในบางข้าชนคน ให้มีสติตั้งเกิดคำอย่าเชื่อครับ ยอมยอมดัง ยอมยอมดังอาชายขวาชายชายขวาชายชายขวาชายขวาขวาขวาชายขวา คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ อะไรอีกอ่ะ รู้มัน อะไรอีกอ่ะบอกอาสบริกันคิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ อะไรอีกอ่ะ มีมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ไม่มี ผัว มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มี เมียมีแล้วเมียพี่ก็มาเธออย่าไปมากับเขาไปไป พี่ก็มาเธออย่าไปมากับเขาไปไป ยอมยอม จำผิดคักที่ทำไปน้องผิดแต่งกับเธอ ที่บ่เห็น น้องคน แพ้
อันไหนแก้วผม
เอาไปจะไปตอนไหนเลยบ่มากลายมาแกงบ่มากลายมาแกงบ่ ไอ้บ่แม่นไฮโซเจอไอ้ได้ที่ลงให้ลงมักเจ้าหลายตัวประดับปืนโต เอา ลงตกลงตกลงตกมักเจ้าอีหลีอยากจะบอกเด้งบอกเด้งลิงติงลิงติงลิงติงไอ้บอกกับจริงเด้อไอ้บอกได้บอกโอ้จะได้สักเซ็กซี่น่ารักอยู่บอกตัวเล็กที่ชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่เอามากันยกใหญ่บอกพี่น้องมาน้องจะดีใจเซ็กซี่น่ารักอยู่บอกตัวเล็กที่ชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่เอามากันยกใหญ่บอกพี่น้องมาน้องจะดีใจ เฮ้ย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  เอาใจไว้ใจไว้เด้อ
คนจนเป็นผู้ว่าในบ้าน
ว่าเถอะว่าเถอะได้ว่าเถอะเอาเถอะเอาเถอะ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 เออ ลงตกลงตกมาเจ้าอีอยากจะบอกเด้งบอกเด้งลิงติงลิงติงลิงติงไอ้บอกจริงเด้อไอ้บอกได้บอก
น่ารักอยู่กับตัวเล็กที่ชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่เรากันยกใหญ่เราพี่น้องมาน้องดีใจเซ็กซี่น่ารักอยู่กับตัวเล็กที่ชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่เรากันยกใหญ่เราพี่น้องมาน้องดีใจ เฮ้ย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  เราพี่น้องมาน้องดีใจเซ็กซี่น่ารักอยู่กับตัวเล็กที่ชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่เรากันยกใหญ่เราพี่น้องมาน้องดีใจ
นี่นะครับพี่น้อง
ศิลปินรถแห่และก็ศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์พักผ่อนนะครับผมเอาครับผมฝากพี่ฝากน้องเอาไว้นั่
ครับผม
สาวน้อยลำเพลินโชว์ฤดูกาลหน้าก็ไม่ธรรมดา
ชุดนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ชุดนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม
จะมีศิลปินรถแห่อยู่สองท่าน
แน่นอน
ขวัญใจของท่านละคนหนึ่ง
ใช่ฮะ อ๋อคนนี้แหละครับสวยมากครับผมสู้ไม่ไหวครับเรื่องนี้
ครับผม
แต่เราต้องเรียนนะครับคือเข้าหากันแล้วก็พุ่ง พูด ฟ้าก็คือพุ่งหนาพุ่งแรงกันแท้ พุ่ง
นี่แหละ
อย่างว่าเรา
นี่แหละครับพี่น้อง
พักผ่อนก่อนไป
ทีมงาน
ต่อไปพิธีการอะไรครับ
จะเป็นพิธีการ
ก่อนที่เข้าสู่พิธีการขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนนะครับคือ
มาเบิ่ง นี่ครับพี่น้องกะเพิ่นกะกำลัง
ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับการชมภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ
ทยอยมากันนะครับผมทีมงาน พี่น้องเอฟซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอฟซีหล่านะครับ
เป็นหนังของ แพทย์เองเป็นหนังของวงการหมอลำ
กะกำลังทยอยมากันนะครับผม
นะครับและวันนี้
ร้านค้าร้านขาย
มีศิลปินรับเชิญ
กะ
คีโบของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก
หลายนะครับผม อีกจักหน่อยนะครับผมก็สิได้มานะครับผม โตเกียวมิวสิก
เจ้ายอมรับซะ ว่าเจ้ากับข่อยเนี่ยผิดใช่อ้อ มาด้วยนะครับวันนี้
มาด้วยนะครับวันนี้
มาด้วย
และเขามาทั้งหน้าเวทีพูดทั้งทั้งของตื่นอีกอ่ะไม่อยากพูดอะไรกันมากเพราะยาวเพราะหลอดนะครับบนเวทีพร้อมแล้วนะครับที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งท่านผู้นำและขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับวันนี้ช่วงคอนเสิร์ตจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือจะลงไปหาพี่หาน้องเสียศิลปินลงไป
นี่แหละครับ
ไปแชร์
ไป
จตุปัจจัย
ปัจจัยท
ไป ทำงานรายได้นะครับเพื่อที่จะส่งเสริมกิจกรรมของผู้นำชุมชน
นะครับพี่น้อง
ถูกต้องครับคนละบาทคนละเบี้ยคนละห้าบาทสิบบาท
แล้วแต่จิตศรัทธา
ครับคนไหนไม่ได้เอากระเป๋าตังมาก็ยกมือสาธุได้
ไอ้ไอ้สัตว์เพราะอะไรวะ จะหรือจะหรือจะโหลดไปทางแอปก็ได้
ฮะ หรือสแกนมี คิว อาร์ code ยัดไหมครับ
คิวอาร์โค้ดด้วย
เออให้เขาสแกนได้พี่น้องก็สแกนได้
ใช่ อ่ะทำความเข้าใจกับยูทูบเบอร์ลูกทองเด้อนะครับหลังจากต่อจากนี้ไปเราจะ
ครับผม
ขอเนี่ยงดการไลฟ์สดนะครับเพื่อที่จะเข้าทางกลุ่มปิด
อ่ะ โอเค
ทางช่องสาวน้อยเพชรบันแพงนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขอบคุณผู้ร่วมเดินทางตลอดฤดูกาลก็คือกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรา
อร่อยดี
อร่อยดีทั่วไทย
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าว่ากัน
ครับผมอร่อยไกลทั่วโลก
และเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
ใหม่พี่น้องสุขภาพแข็งร่ำรวยร่ำรวยครับ
ไม่มีลิมิตชีวิต